February ก็คือกุมภาพันธ์นั่นเอง ต่อไป อ๋อ sorry ถูกแล้วถูกแล้วขอโทษที เดี๋ยวทบทวนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมี test นะคะ แต่ว่าเรามาทบทวนก่อน สไลด์สลับกัน รีวิวนะคะรีวิวนะคะ วันนี้เนี่ยเหลือจากชั่วโมงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์โน้นเนี่ยนะคะเหลือแค่3สัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณครูจะไม่ให้เนื้อหาแล้วจะทบทวนแล้วก็จะให้ทำ แบบฝึกนะคะ เป็นเหมือนกับแบบทดสอบนะคะ ง่ายๆนะคะอ่ะรีวิวนะคะ ออกเสียงกันรีวิว รีวิว รีวิว ก็คือทบทวนนั่นเองนะคะอ้าว Alphabet นะคะเอาออกเสียงกัน Alphabet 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 อ้าว ออกเสียงค่ะ อ่าน A How many? How many alphabet in English? มีกี่ตัว 20 26 ตัว Say in English. Answer in English. 26 นะคะ 26 นะคะ เก่งมากนะคะที่เรามาดู เราทบทวนนิดหนึ่ง Stand up, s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 tand up. เมื่อกี้นี้ที่ครูให้ เป็นไงคะ เตรียมความพร้อมมาเมื่อกี้นี้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กก็จะต้องสังเกตคำนี้ด้วย นะคะ ออกเสียงพร้อมกัน stand up, stand up, stand up. ถ้าเราอ่านทีละคำ นะคะ stand ออกเสียงพร้อมกัน stand, stand คำเดียวก่อนนะคะ The first word นะคะ stand Stand, stand. The second word, up, up, up. เป่าตัว P เป่าลมออกไป up, up, up นะคะตัวแรกอ่านว่า stand ตัวที่สองอ่านว่า up สองตัวเอามาอ่านสองคำคำศัพท์สองคำเอามาอ่านรวมกันเป็น stand up, stand up. นักเรียนจะอ่าน stand up ก็ได้ stand up ก็ได้ แต่เวลานักเรียนไปใช้ฟังจริงๆเนี่ยนะคะชาวต่างชาติเขาจะออกเสียงว่า stand up ออกเสียงพร้อมกัน stand up, stand up, stand up, stand up. ไม่อ่านว่า stand นะคะ ไม่อ่านว่า stand ต้องอ่านว่า stand, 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 stand up, stand up, stand up. It mean มันคืออะไร ยืนขึ้นนะคะ ยืนขึ้นคุณครูใส่การเคลื่อนไหวมา แต่เวลามาลงเครื่องนี้ปั๊บ มันจะคุณครูต้องมาเปลี่ยนนะ เพราะว่าพอดีเป็นคนละเวอร์ชันกัน อ้าว ต่อไปนะคะ stand up ก็คือยืนขึ้นนั่นเอง นักเรียนดูนะ เดี๋ยวครูมีแบบฝึกหัดให้ทำท้ายชั่วโมงนะคะ วันนี้มี 10 ข้อ นักเรียนดูเลยค่ะ S โอเค everybody spell this word. S T A N D U P, stand up, stand up, stand up. โอเค นักเรียนดูคำว่า stand สิคะ stand ในศัพท์ในภาษาอังกฤษเนี่ย ใน alphabet หรือว่าอักษรภาษาอังกฤษมี 26 ตัว มีตัวที่เป็นสระอยู่กี่ตัว vowel กี่ตัว กี่ตัวคะ A to Z นะคะ A to Z จะเป็น vowel กี่ตัว How many vowel? กี่ตัวคะ 26 ตัวเหรอ Alphabet มี 26 ตัว Alphabet เนี่ยมี 26 ตัว แต่เป็นสระสักกี่ตัว A E A E I O U กี่ตัวคะ 5 ตัว ออกเสียงค่ะ A E I O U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  นักเรียนดูตัวนี้สิอ่านว่าอะไร A แถวล่างเป็นตัว เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะเป็นตัวใหญ่ เพราะฉะนั้น A E I O U these are vowels นะคะนี่คือสระนะคะ คุณครูใส่คอมมาไว้ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นคำศัพท์นะคะคุณครูแยกไว้ทีละตัวเป็น vowel เป็นสระนะคะมีอยู่ 5 ตัวนะคะนักเรียนeverybody look at this มองนี่เลย ลองดูคำว่า look at this word ดูคำนี้สิว่าในคำนี้ S T A N D เนี่ย stand ตัวไหนเป็น vowel ตัวไหนคะ ตัวไหนคะ A นะคะ A เป็น vowel นะคะเป็นสระ เดี๋ยวคุณจะมีให้เติมเด็กๆต้องสังเกตนะ เพราะเดี๋ยวจะเติมไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น stand stand ตัว A เป็นตัวสระนะคะ ต่อไปค่ะ ดูภาพนี้ ดูคำนี้ sit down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  How many words? How many words? ถ้าดูจริงๆแล้วมันมีกี่คำลูก สองคำนะคะคำว่า sit ออกเสียงพร้อมกัน sit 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 down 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 สองคำนี้มารวมกันเป็นคำเดียวเป็น sit down. Everybody repeat after me. ทุกคนอ่านตามครู sit down sit down sit down. Everybody spell this word. สะกดคำนี้นะคำเดียวที่คุณครูcircle around it นะคะที่คุณครูวงกลมตรงนี้อ้าวสะกดค่ะ S I T S I T อ่านว่า sit sit sit. Look at this. มองนี่เลย What is the vowel? What is a vowel? ตรงนี้อะไรเป็นสระ ตัวอะไรคะ I ตัว I เก่งมากคุณครูเขียนสระไว้ให้ดูตรงนี้ 5 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตัว I เป็นสระนะคะ ต่อไปค่ะ sit down ก็คือ นั่งลง คุณครูทบทวนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเธออีก 2-3 สัปดาห์เนี่ยไม่เพิ่มเนื้อหาแล้ว จะทบทวนให้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องสอบ ต่อไปค่ะ stand เมื่อกี้คำว่า stand up stand up เมื่อกี้เราเรียนคำว่า stand up แต่คำนี้เป็นคำเดียวเป็น stand ออกเสียงพร้อมกัน stand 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 stand.
It mean มันคืออะไรคะ ถ้าคุณครูบอกว่า it mean แสดงว่าคุณครูถามความหมาย แปลว่าอะไรคะ ยืน มีคำแปลให้แล้ว นะคะ แปลว่ายืนนะอ้าวดูค่ะ ยืน เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ อ๋อ ลูกไปบังตัวภาษาอังกฤษนิดหนึ่งไม่เป็นไร ต่อไปค่ะ นั่ง ภาษาอังกฤษว่าไงนั่ง อะไรคะ sit down คือนั่งลง นั่ง sit. Can you write? Can you write this word? Can you write this word? ใครสามารถเขียนคำศัพท์คำนี้ได้ Sit, sit, S I T, sit. Can you write? มีไหม มีไหมคะ ไม่มี Sit. อ้าว ไม่เป็นไร ยังไม่ต้องเขียน Look at the slide. ไปดูที่สไลด์ Sit, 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 sit. Everybody spell this word. สะกดคำนี้ค่ะ S S I T นะคะ sit. What is a vowel? อะไรคือสระ ตัว I นะคะตัว I นะคะ ต่อไปค่ะ แปลว่าอะไรคะ นั่งนะคะ ต่อไป walk. Repeat after me. Walk, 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 walk. It mean คืออะไรคะ walk คืออะไร Oh, sorry. คืออะไรคะ เดิน เดินนะคะ walk คือเดินนะคะ Everybody spell it. ทุกคนสะกดคำศัพท์คำนี้ค่ะ W A L K W A L K อ่านว่า walk ออกเสียงพร้อมกัน walk, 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 walk. ก็คือเดินนั่นเองนะคะ เดินนะคะ เดิน Walk ก็คือเดิน Everybody look at this word. มองคำนี้เลย มองศัพท์คำนี้ What is a vowel?
What is a vowel? A นะคะ A เป็นสระนะคะA เป็นสระนะคะ ต่อไป Run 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 run. Everybody spell it. สะกดคำนี้ค่ะ R U N. Again, please. นักเรียนไม่อ่านว่า R นะคะ R นักเรียนลิ้นขึ้นไปข้างบน R R U N R U N. Run run run. It mean run. It mean มันคืออะไร คืออะไรคะ วิ่งนะคะ วิ่งนะคะ เก่งมากนักเรียนวิ่งเป็นไหมเป็นนะคะ เป็นการออกกำลังกายเป็น exercise นะคะดูต่อนะคะ วิ่ง นักเรียน everybody look at this word. ดูคำศัพท์คำนี้ What is a vowel? ตัว U นะคะ ตัว U เป็นตัวสระนะคะ เป็นตัวสระ อ่านว่า run นะคะ อ่านว่า run ต่อไปค่ะ กระโดด กระโดดภาษาอังกฤษว่าไงคะ Again, please. Okay, very good. Jump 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 jump. Can you spell? ใครสามารถสะกดได้ jump มีไหม มีไหมคะ อ้าว ไม่เป็นไร ดูคำศัพท์ Jump. Everybody repeat after me. Jump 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 jump. Everybody stand up. ทุกคนยืนขึ้นเพราะว่าไปไหนคะไปดูนิทรรศการมาวันนี้ใช่ไหม เป็นไง สนุกกลับมาเพลียเริ่มจะง่วงนอน เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวกันนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้ตาเป็นไงคะ ให้ตาโตขึ้น ให้ตาหายง่วงนอนแล้วคะ โอเค Are you ready? Yes. Everybody, please jump. Please jump. กรุณากระโดดค่ะ นับด้วย one two three four five six seven eight nine ten. Please stop. กรุณาหยุด โอเค ทีนี้เรานับใหม่ เมื่อกี้เรานับ 1 to 10 นี่ 10 to 1 ถอยหลังกลับมานับได้ไหม ได้ไหมคะ Are you ready? เอาใหม่ นับ 1 to 10 แล้วก็ 10 to 1 สองรอบนะ 1 to 10 หนึ่งรอบ 10 to 1 อีกหนึ่งรอบ Are you understand? Yes. Are you ready? พร้อม อ้าว please jump. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ้าว 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ทำไมไม่เห็นมีเสียงเลยเวลานับถอยหลังอะเอาใหม่ พร้อมนับใหม่นะคะ 1 to 10 แล้วก็ 10 to 1 Understand? Are you ready? Okay. 1 2 3, please jump. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ้าว 10 9 8 7 6 5 4 2 3 2 1 เก่งมากค่ะ Everybody, please sit on your chair. กรุณานั่งที่โต๊ะของตัวเองเลย เป็นยังไง หายง่วงยัง อ้าว ไปดูคำว่า jump นะคะ Everybody repeat after me. ทุกคนอ่านตามครู jump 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 เป่าลมตัว P ออกไป Jump jump jump. โอเค Everybody spell it. สะกดคำนี้ค่ะ J U M P. Again, please. J U M P J U M P J U M P. Jump jump jump. It mean มันคืออะไรคะ กระโดด Everybody look at this word นะคะ Look at this word. ดูคำนี้ What is a vowel? ตัวไหนเป็นสระ อะไรเป็นสระ U เก่งมากเลย U นะคะ one two three four ตัวไหนคะ one two three four two นะคะ two นะคะ ตัว U อยู่ที่2นะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ กระโดด jump คือกระโดดนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดู ท่านี้คุณครูก็จะให้นักเรียนสังเกต และเลือก